คุณผู้ชมคะนาฏศิลป์ไทยนั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยนะคะที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยสร้างรายได้ให้เกิดกับผู้คนและที่สำคัญค่ะที่นี่คือวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองจังหวัดอ่างทองที่ได้ผลิตบัณฑิตเพื่อที่จะสืบสานรักษาต่อยอดนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่และอวดท้าสายตาชาวต่างชาติได้ที่นี่จะมีการเรียนการสอนอย่างไรนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผู้บริหารแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่นี่กันค่ะ
พันธกิจที่สำคัญของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับ ก็เป็นการจัดการศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรมที่เป็นวิชาชีพเฉพาะด้านด้านดนตรีนาฏศิลป์และคีตศิลป์ครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง สังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม เปิดสอนทั้ง สาม ระดับนะครับ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ใช้หลักสูตรนาฏดุริยางคศิลป์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ แล้วก็ในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ปวชหนึ่ง ปวชสอง และ ปวชสาม นะครับ และระดับสุดท้ายก็เป็นระดับอุดมศึกษานะครับ เป็นหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต ในหลักสูตรดนตรีศึกษา และหลักสูตรนาฏศิลป์ศึกษาครับ ส่วนสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เหล่านั้น มีในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยครับ ซึ่งเป็นการศึกษาตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานจนถึงระดับการศึกษาขั้นสูงสุดในระดับปริญญาเอกครับ การการเรียนการสอนนะครับของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราและวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศนะครับ ก็แบ่งแบ่งเป็น สาม ภาคการศึกษานะครับ ก็เป็นภาควิชาดุริยางคศิลป์ ภาควิชานาฏศิลป์ และภาควิชาศึกษาทั่วไปครับ คุณสมบัติในการที่จะเข้าเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเรานะครับ จุดประสงค์หลักเลยคือเป็นผู้ที่มีใจรักด้านศิลปวัฒนธรรม มีใจรักด้านดนตรี มีใจรักด้านนาฏศิลป์นะครับ เราจะปลูกฝังต้นกล้าทางวัฒนธรรม เราจะปลูกฝังเด็กตัวน้อยๆให้มีความรัก มีความสามารถ แล้วก็มีทักษะในในด้านของวิชาชีพด้านดนตรีและนาฏศิลป์ครับ สุดเส้นทางสุดท้ายของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองที่เราผลิตคือผลิตบัณฑิตสายครูครับ สายวิชาชีพครูที่เป็นครูดนตรีด้านดนตรีศึกษา และเป็นครูนาฏศิลป์ศึกษาครับ ในด้านการปลูกฝังนั้นนะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราก็มีอัตลักษณ์นะครับ มีการบ่มเพาะคุณลักษณะอันเฉพาะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นเฉพาะของนักเรียนและนักศึกษานะครับ ซึ่งซึ่งจะปลูกฝังในด้านของ เป็นเป็นเด็กที่มีความรักในด้านศิลปวัฒนธรรม แล้วก็มีมารยาทจรรยาจรรยาบรรณที่ดีนะครับ แล้วก็มีกิริยามารยาทที่งดงามครับครับก็จะมีการ เรียนในด้าน ทักษะวิชาชีพนะครับ ด้านดนตรีนาฏศิลป์ และแปดกลุ่มวิชาสาระแปดกลุ่มเหมือนกับกลุ่มโรงเรียนขั้นพื้นฐานโดยทั่วไปเราก็เรียนด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งในจบในแต่ละชั้นแต่ละชั้นประโยคนั้นเราก็สามารถไปเรียนต่อที่อื่นได้ หรือว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะ ศึกษาต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์หรือสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เราก็สามารถต่อเนื่องได้ยันจบปริญญาเอกเลยครับสำหรับวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับ เราก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการแสดงโขนนะครับ การการบรรเลงดนตรีโดยเฉพาะวงปี่พาทย์นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการแสดงพื้นเมืองลิเก การแสดงเพลงพื้นบ้านนะครับ จะเป็นอัตลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราครับ สำหรับโขนนะครับเป็นเป็นจุดเด่นของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเรา เรามีทั้งครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสร่วมแสดงในโขนมูลนิธิศิลปาชีพครับ ที่เป็นอยู่ใน พระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ สำหรับการแสดงลิเกนะครับ เราก็มี เรามี ลิเกมืออาชีพนะครับ เป็นลูกจ้างสอนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราสามท่านนะครับ ก็ เป็นพระเอกลิเก เป็นนางเอกลิเกนะครับ อยู่คณะพรเทพพรทวีนะครับ แล้วก็ มีมีที่เป็น รับเป็นลิเกมืออาชีพอีกอีกหลายท่านนะครับ ที่ที่เราเชิญมาเป็นวิทยากรในในในการสอนให้กับนักเรียนนักศึกษาเราครับ ครับสำหรับรางวัลที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราได้รับนะครับ ก็วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราได้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เป็นองค์กรคุณธรรมที่ทาง จังหวัดอ่างทองและกรมกรมการศาสนานะครับ ได้ได้ มอบให้กับวิทยาลัยในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับที่ที่เราได้รับรางวัลนี้มานะครับส่วนในเรื่องของรางวัลการแสดงการบรรเลงดนตรีต่างๆนะครับเราก็มีรางวัลอยู่การันตีอยู่มากมายนะครับสำหรับเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเรามีความสมบูรณ์พร้อมนะครับห้องเรียนเราเป็นห้องปรับอากาศ เกือบทุกห้องนะครับแล้วก็มีสื่ออุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ใช้ใช้อุปกรณ์ในการสอนต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบครับสิ่งสำคัญนะครับ ผมได้ได้พูดกับครูบาอาจารย์เสมอนะครับ เด็กๆเราคือเปรียบเสมือนลูกของเรานะครับที่จะต้องให้การดูแลฟูมฟักเขาให้ความเมตตาให้ความรักความเมตตาแก่เขานะครับเพราะฉะนั้นบอกกับครูบาอาจารย์เสมอให้สอนเหมือนสอนลูกเรานะครับเขา เน้นให้เรียนอย่างมีความสุขสำหรับหลักสูตรที่ที่เราจะจะเพิ่มกำลังจะปรับหลักสูตรอยู่นี้นะครับก็มีการปรับให้เข้ากับ รูปแบบสมัยใหม่นะครับโดยอย่างอย่างเช่นดนตรีนะครับก็จะมีการ เป็นดนตรีร่วมสมัยนะครับเราก็จะเปิดเป็นทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลบรรเลงร่วมกันนะครับเป็นลักษณะร่วมสมัยส่วนในด้านของนาฏศิลป์นะครับเราก็จะมีทั้งในแนวอนุรักษ์แล้วก็จะมีแนวสร้างสรรค์ที่เป็นจินตจินตลีลาต่างๆนะครับเราสามารถสร้างสรรค์แนวนั้นได้ครับแล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราเนี่ยก็มีงานสร้างสรรค์ที่ ออกออกสู่สาธารณชนเป็นประจำทุกปีครับสำหรับการติดต่อการแสดงการบรรเลงดนตรีของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของวิทยาลัยได้จากเพจวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับเราก็จะนำเสนอในเรื่องของการแสดงการบรรเลงดนตรีครับซึ่งจังหวัดอ่างทองเราเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของ กลองนะครับเรื่องของกลองหมู่บ้านกลองเอกราชนะครับครับแล้วก็ได้รับความสนใจจาก จากต่างประเทศอย่างมากมายนะครับแล้วก็รวมถึง การแสดงต่างๆของวิทยาลัยนะครับได้มีโอกาสไปแสดงในต่างประเทศอยู่เป็นเนืองๆนะครับที่ที่เรานำการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยไปไป โชว์ศิลปวัฒนธรรมให้กับชาวต่างชาติครับ
แรงบันดาลใจที่ทำให้มาเรียนครูนาฏศิลป์นะคะ มันเป็นความใฝ่ฝันที่เราดูมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ แล้วเราเห็นทางทีวี เรื่องการอ่อนช้อยงดงาม และทางบ้านเผอิญมีดนตรี แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องมาเรียนณจุดนี้ให้ได้ ก็เลยคิดที่จะมาเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะคะ ทีนี้พอมาเรียนแล้วได้พัฒนาตัวเองจนมาเป็นครูที่นี่ ก็เลยอยากเห็นนักเรียนที่เป็นโคลนนิ่งที่ออกมาจากครูได้ได้ถ่ายทอดให้กับเด็กที่เป็นตัวแทนเยาวชนรุ่นต่อไป แล้วเราก็ได้ชื่นชมผลงานจากฝีมือเราอะค่ะ ความต่างระหว่างโรงเรียนสามัญกับวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ ต่างกันค่ะ ต่างกันตรงที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นี้สอนวิชาชีพเขาเลย จะเน้นมาก สอนสอนหนักสอนเน้นทุกอย่างคือต้องมาที่หนึ่ง ส่วนของสามัญเนี่ยเราสอนเพื่อที่จะไปแสดงโปรโมทโรงเรียนตัวเองให้ภายในจังหวัดนั้นมีชื่อเสียง เด็กในยุคปัจจุบันสอนยากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้โซเชียลเข้ามาตีตลาด ทำให้เด็กนั้นเกิดความบางทีสอนยากตรงที่เขาก้าวร้าวไม่ค่อยสนใจนะคะ แต่สมัยก่อนคือเรายังไม่มีโซเชียลเข้ามาใช่ไหมคะ เด็กก็จะสนใจกับครูผู้สอน สนใจเรื่องการเรียน เวลาว่างปุ๊บก็จะซ้อมท่ารำ แต่ถ้าตอนนี้ส่วนใหญ่จะว่างปุ๊บก็จะดูโทรศัพท์ ในวิธีการสอนของครูนะคะ ครูก็จะเข้ามาปุ๊บเนี่ยครูริบโทรศัพท์เลย ขออนุญาตเด็กไว้ว่าเอาโทรศัพท์วางไว้ที่โต๊ะคุณครูนะคะ แล้วก็ให้เด็กนั่งเรียนตามปกติ เขาเข้าใจค่ะ เขาก็มีความสุขในการเรียนนะคะ เพราะว่าอยากให้ครูกับเด็กนั้นได้สัมพันธ์กันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ขั้นแรกที่จะเริ่มเข้ามาเรียนรู้ นาฏศิลป์อันดับหนึ่งใจรัก อันดับสองอดทน อันดับสามตรงต่อเวลา เพราะว่าการเรียนด้านศิลปะการแสดงค่ะหนึ่งตรงเวลาเนี่ยต้องมาก่อน วินัยมาอันดับหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นต้องมีใจรักอดทนต่อการฝึกฝนอย่างด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องฝึกมาเป็นร้อยๆจนกว่าจะมาลำได้แต่ละท่า ขั้นตอนในการสอนเด็กเริ่มต้นเลยที่มาเรียนกับเราอย่างเช่นเด็กรุ่นนี้นะคะ ก็จะการดัดไม้ดัดมือ ดัดตัว ดัดสรีระของ body ค่ะ ดัด body ของนักเรียน แล้วก็มาเริ่มสอนลำเพลงช้าเพลงเร็วค่ะ แล้วถึงจะไปขั้นเพลงต่อไปยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ระดับมหนึ่งเลยค่ะ นี่คือมหนึ่งค่ะ มหนึ่งที่จบปหกมา พอมสองก็จะขึ้นเป็นแม่บทใหญ่ ซึ่งเป็นเพลงที่ยากขึ้นแต่เป็นเพลงระบำมาตรฐานค่ะ พอมสามก็จะเป็นระบำมาตรฐานยากขึ้นกว่านี้อีก แล้วก็มาเป็นเพลง ระบำเบ็ดเตล็ดต่างๆอะค่ะม.ปลายจะเป็นเพลงหน้าพาทย์ เพลง เพลงมาตรฐานนี่จะมีทุกทุกระดับนะคะตั้งแต่ม หนึ่งถึงม ม หกแต่ที่นี้เขาจะเรียกเป็นปวช ปวชหนึ่ง สอง สามก็คือจะยากขึ้นตามลำดับตามสเต็ปค่ะภาคภูมิใจมากนะคะที่เราได้มาสอนในวิทยาลัยที่เป็นวิชาชีพที่ที่อื่นลอกเลียนแบบแทบจะไม่ได้เลยนะคะ ค่ะมาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเนี่ยนะคะมีทั้งหมด ตั้งแต่ม หนึ่งถึงปริญญาตรีถ้าได้มาเรียนแล้วนะคะไม่ได้ยากอย่างที่เยาวชนคิดนะคะ คือทุกคนอาจจะมองว่ายากแต่จริงๆแล้วไม่ยากสนุกค่ะถ้ามีใจรักมาเรียนนะคะมาเรียนด้วยกันแล้ว ได้นำผลงานนั้นเผยแพร่ไปทั่วประเทศด้วยกันนะคะไม่ยากเลยค่ะ
ความรู้สึกนะคะที่ได้มาเป็นครูในวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ คือโดยส่วนตัวค่ะ คือเรียนจบจากที่นี่ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนจบชั้นปริญญาตรีปีที่ห้าแล้วก็คือได้สอนที่นี่คือ เรามีความชอบในในด้านนาฏศิลป์ไทยอยู่แล้วก็คือจะบอกได้เลยว่าแบบคือเป็นเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือมันเหมือนมันฝังอยู่ในสายเลือดอะค่ะ แล้วก็ เราได้มีความสุขกับการที่พัฒนาเด็กๆให้ให้เขานำไปสู่คืออยากให้เขาเป็นผู้นำในด้านศิลปะวัฒนธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็การสอนให้เขารู้ในในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเราก็เน้นเน้นแบบให้เขามีความรู้อย่างถ่องแท้ค่ะ คือมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยหนึ่งแล้วแล้วเราเอาความชอบของเราส่วนตัวเนี่ยถ่ายทอดลงไปสู่ เด็ก คือเหมือนแบบเราเราถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวเราอะเข้าไปสู่เด็ก คือไม่ไม่ไม่มุ่งหวังหรือไม่คาดหวังว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม แต่ว่าก็คือว่า จะให้เขาปฏิบัติได้สักสมมติว่าเราตั้งไว้หนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ให้เขาทำได้สักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ดีใจแล้วอะค่ะ เข้ามาสอนในวิทยาลัยนาฏศิลป์นี่คือประมาณห้าปีแล้วค่ะ แล้วก็ความยากง่ายในการสอนเด็กแต่ละยุคเนี่ยคิดว่ามีความยากง่ายต่างกัน คืออย่างเด็กยุคหลังๆเนี่ยคิดว่า เขาเริ่มสอนยากขึ้น เพราะว่ามันมีสื่อประเภทแบบ อของโลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะมีสื่อ อาจจะไปดูตาม YouTube หรือ TikTok อะไรอย่างเงี้ย สื่อโซเชียลที่มันแบบเป็นกระแส แต่ถามว่าการที่แบบให้เขาไปได้ไปดูจากสื่อพวกนั้นกับ การที่เขาได้เรียนปฏิบัติกับกับครูผู้สอนตัวต่อตัวจริงๆเนี่ย การที่เรียนกับครูผู้สอนตัวต่อตัวจริงๆเนี่ยมันก็จะย่อมที่จะมีประสิทธิผลมากกว่าอยู่แล้วค่ะ ก็จะใช้วิธีแบบสร้างสร้างแรงบันดาลใจก่อนสร้างแรงจูงใจหรือสร้างแรงบันดาลใจก่อนค่ะก็คือว่าอาจจะให้เขาดูจากอ่ะอาจจะถามว่าอ่ะหนูอยากเป็นแบบรุ่นพี่คนไหน อยากรำสวยเหมือนครูคนไหนอ่ะถ้าหนูอยากเป็นแบบนี้อยากรำสวยเหมือนครูคนนี้อยากรำสวยเหมือนเหมือนพี่คนนี้อ่ะอย่างเด็กบางคนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไอดอลของเขามีไอดอลส่วนตัวของเขาอ่ะให้หนูตั้งใจและหนูต้องเลียนแบบพี่เขาให้ได้และหนูก็จะได้แต่งตัวสวยๆได้อยู่บนเวทีได้แต่งชุดสวยๆแต่งหน้าทำผมสวยๆแบบนี้ค่ะเราก็จะกระตุ้นสิ่งพวกนี้ค่ะให้ให้เขาค่ะก็คืออย่างนักเรียนนะคะที่จะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะก็จะเป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งคือการแยกแยกสาขาในการเรียนของสาขาละครเราเนี่ยเราจะแยกตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลยอย่างเช่นเอาลักษณะของตัวพระก่อนนะคะก็จะคัดเลือกจากผู้เรียนที่มีลักษณะสูงนะคะใบหน้ารูปไข่นะคะหน้าผากค่อนข้างโหนกนะคะใบหน้ารูปไข่แล้วก็มีช่วงลำคอยาวมีแขนยาว ตึงตึงตึงค่ะ มีช่วงแขนยาวนะคะเอาลงค่ะแล้วก็ช่วงขายาวนะคะช่วงลำตัวยาว เพราะว่าเราจะเรียนแบบการรำของผู้ชายค่ะลักษณะของตัวพระก็คือเราจะดูจากรูปหน้าหลักๆเลยเราจะดูจากรูปหน้าถ้ารูปหน้าเป็นรูปไข่แล้วก็แขนยาวช่วงตัวยาวขายาวเนี่ยก็คือจะได้จะได้เรียนตัวพระค่ะส่วนตัวนางนะคะจะคัดเลือกจาก สรีระของผู้เรียนที่มีลักษณะค่อนข้างเล็กคือเราเราดูเขาแล้วเขาเขาคงไม่สูงแน่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ใบหน้าอาจะแป้นก็ได้หรือจะเป็นรูปไข่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วใบหน้าตัวหน้าใบหน้าของตัวนางจะมีลักษณะที่แป้นกว่าตัวพระนะคะก็หน้าผากจะแคบกว่าช่วงหน้าผากจะแคบกว่าตัวพระนะคะแล้วก็แขน ตึงออกสองข้างค่ะ ตั้งวงตั้งวงตึง ช่วงแขนจะจะสั้นนะคะเอามือลงค่ะแล้วก็ช่วงลำตัวสั้นเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นการคัดเลือก นักเรียนให้แยกสาขาในการเรียนเราจะแยกตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
พอหนูได้รับบทได้รำตัวนางนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าการรำตัวนางเป็นการรำที่อ่อนช้อยสวยงามค่ะ แล้วก็เป็นการรำที่มีการกดตัวกดเอวกดไหล่ที่สวยงาม ว่าตัวพระต้องมีการยกขาแบะขาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตัวนางคือรำไม่ต้องแบะขาอะไรอย่างนี้สบายกว่า
หนูได้รับเลือกเป็นตัวพระค่ะ เพราะว่าด้วยสรีระหนูที่ออกประมาณว่าออกจะแบบเหมือนไปเชิงที่แบบว่าไม่ได้อ่อนช้อยอะไรมาก ด้วยความที่แบบว่าอาจจะมีแมนแมนนิดหน่อยแนวแนวผู้ชายมากกว่าค่ะ หนูรู้สึกว่า หนูได้ทั้ง บุคลิกภาพต่างๆค่ะ แล้วก็หนูคิดว่า ถ้าหนูเรียนทางนี้ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกค่ะ
ก็ตั้งแต่หนูเรียนโรงเรียนเก่านะคะ คือหนูเป็นคนที่ชอบในการรำอยู่แล้วค่ะ ทางด้านนาฏศิลป์ไทยหนูเป็นแบบว่าเด็กเด็กรำตามแบบตามงานต่างๆของโรงเรียน มีความสุขมากค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นสาขาการเรียนที่รู้สึกชื่นชอบมากค่ะ ก็เป็นพื้นฐานในการรำค่ะ เช่น การประเท้า การยกเท้า การกระดกเท้าค่ะ เป็นแบบว่าพื้นฐานในการที่จะเริ่มรำ ช่วงแรกๆอาจจะมีที่รู้สึกว่าท้อหมดกำลังใจบ้าง เพราะว่าเราเรียนเราต้อง เรียนแบบว่าหนักนิดนึงค่ะในสำหรับช่วงแรกที่เรียนค่ะ รู้สึกว่าท้อแต่ว่าพออยู่ๆไปคุณครูก็ให้คำสอนคำแนะนำมากขึ้น สิ่งที่ทำให้หนูผ่านพ้นนะคะก็คือ พอกลับบ้านไปนะคะ คือก็มีคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่คอยพูด คอยให้กำลังใจว่าเราจะทำเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคุณครูที่คอยแนะนำคอยสอนด้วยค่ะ ความคาดหวังของหนูนะคะ จากการที่หนูจบที่นี่ไปหนูอยากเป็นคุณครูสอนทางด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ที่อยากจะเป็นคุณครูทางด้านนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่มีความชื่นชอบ การเรียนทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ไทยนะคะ ให้มาศึกษาต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองได้ค่ะ
แรงบันดาลใจนะครับนั่นก็คือ เอ่ออันดับแรกนะครับเป็นการชื่นชอบส่วนตัวด้วยครับก็แล้วก็เอ่อได้เห็นศิลปินทางเอ่อสำนักงานการสังคีตนะครับแล้วก็คุณครู เอ่อรุ่นพี่นะครับที่ได้มีเอ่อได้ไปเผยแพร่ วัฒนธรรมที่ต่างประเทศนะครับได้ใส่ชุดสวยๆนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบทางด้านศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับจึงทำให้ผมอ่ะได้เดินทางจากภาคอีสานเลยมาศึกษาต่อ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนั่นเองครับทุกอย่างนะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ที่ก้าวเข้ามาคือมีทั้งความกดดันอะไรหลายๆอย่างนะครับต้องปรับพื้นฐานใหม่เริ่มต้นใหม่หมดครับ พอได้ปรับมานะครับก็ เริ่มมีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับให้ดีขึ้นพอได้เข้ามาเรียน ในนาฏศิลป์นะครับหนึ่งก็คือได้พัฒนาบุคลิกตัวเองนะครับให้มีความ สง่าผ่าเผยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับได้สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับให้คงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปครับศิลปะวัฒนธรรมของเรานะครับนับวันก็จะหมดหายมากไปนะครับทีนี้ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นทหารรั้วของชาตินะครับในการที่จะรักษาวัฒนธรรมให้ให้วัฒนธรรมของเรานั้นคงอยู่ต่อไปครับ
เล่นดนตรีเครื่องสายซอด้วงค่ะ มันมีความสุขค่ะผ่อนคลายก็ มีความสุขมากเลยค่ะได้เจอเพื่อนฝูงมากมาย ดนตรีสามารถช่วยให้เราผ่อนคลายได้จากที่เราเรียนวิชาการเคร่งเครียดมาแล้วเงี้ยดนตรีก็สามารถช่วยเราให้ผ่อนคลายได้ แล้วก็ยังสืบสานวัฒนธรรมให้อยู่คู่ประเทศไทยไปด้วยค่ะ
ก็มีความสุขที่ว่าทำให้เราจิตใจผ่อนคลายมากขึ้นครับ สามารถทำให้เราคลายเครียดได้ ผมเล่นซอด้วงครับ ซอด้วงก็ไม่ยากครับ ก็ถ้าเกิดสร้างอาชีพก็ผมก็ ไปทางด้านครูครับ เป็นสายการศึกษา ครับผมก็อยากให้ทุกคนที่สนใจมาเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ครับ
สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับก็สามารถ สอบถามมาได้ทางเพจวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับเราจะรับสมัครกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ใครสนใจก็ได้ติดต่อจองคิว <laughs> จองลำดับการสมัครเข้าศึกษาต่อไว้ได้เลยนะครับสนใจที่จะเป็นครูดนตรีสนใจที่จะเป็นครูนาฏศิลป์เรียนเชิญได้ที่นี่ครับเพราะว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเราผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพแล้วก็จบไปเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวของเยาวชนคนเก่งที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองที่ได้ร่วมกันต่อยอดสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยและถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาศึกษาที่นี่ก็ติดต่อได้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองที่จังหวัดอ่างทองค่ะ